มึงโกงกู มาได้ไงงั้นเหรอ ก็ผมโทรหาคุณเป็นร้อยสาย คุณก็ตัดสายผมทิ้ง เงินที่คุณค้างผม เมื่อไหร่ผมจะได้
นี่พวกแก
อ๋อ คุณไม่ต้องพูด
เจ้านายคะ เจ้านายดูรายจ่ายโครงการที่เชียงรายสิคะ
โครงการนี้ใครเป็นคนรับผิดชอบ ทำไมรายจ่ายถึงได้เยอะขนาดนี้
โครงการนี้เป็นคุณอันรับผิดชอบค่ะ
คุณช่วยโทรนัดคุณอันให้ฉันหน่อยนะ
แล้วจะให้นัดวันไหนดีคะ
โทรนัดตอนนี้เลย ฉันจะดูซิว่าเขาจะพูดยังไง
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอัน
สวัสดีค่ะคุณแคท โทรมาหาฉันมีอะไรให้รับใช้คะ
พอดีว่าเจ้านายฉันอยากพบคุณอันนะคะ
ได้ค่ะ ตอนนี้ฉันอยู่เชียงใหม่พอดีเลย ถ้างั้น เดี๋ยวฉันเข้าไปหาคุณที่บริษัทเลยนะ
ถ้างั้นสักครู่นะคะ เจ้านายคะ พอดีว่าตอนนี้คุณอันเขาอยู่เชียงใหม่พอดีเลยค่ะ จะให้เข้าไปเจอในออฟฟิศเลยไหมคะ
ไม่ต้อง ให้เขามาเจอฉันที่นี่
ค่ะ คุณอันคะ ตอนนี้เจ้านายฉันอยู่ที่ไซต์งานพอดีค่ะ คุณอันเข้ามาที่ไซต์งานเลยนะคะ เดี๋ยวแค่ส่งตำแหน่งให้ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันเข้าไปตอนนี้เลยนะคะ
ค่ะ เจ้านายคะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ เราไปหาอะไรลงท้องกินก่อนไหมคะ
ดีค่ะ อ๋อ คุณแคท คุณช่วยเช็คให้หน่อยนะ ว่ายังมีโปรเจกต์ไหนบ้างที่มีชื่อคุณอันรับผิดชอบ คุณช่วยส่งมาให้ฉันหน่อยนะ
ได้ค่ะเจ้านาย
คุณครับ คุณคือคุณไมค์เจ้าของโครงการนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
คือ ผมเป็นหุ้นส่วนของคุณอัน ที่รับเหมาก่อสร้างจากบริษัทคุณนะครับ
ค่ะ แล้วยังไงคะ
คือคุณอันบอกว่า โครงการแม่ริมที่เราเพิ่งส่งงานไปเมื่อต้นเดือน ตอนนี้ทางบริษัทคุณยังไม่ได้จ่ายเงินส่วนที่เหลือให้กับเราเลยนะครับ
เดี๋ยวนะคะ โครงการของแม่ริมทางเราได้ปิดยอดตั้งแต่ตอนส่งมอบงานแล้วนะคะ
แต่ผมยังไม่ได้รับเงินส่วนนั้นเลยนะครับ
โอเคค่ะ งั้นคุณรอสักครู่นะคะ ฮัลโหลคุณแคท คุณรีบโทรตามคุณอันให้ฉันตอนนี้เลย แล้วเอาเอกสารรายจ่ายของเดือนที่แล้วมาให้ฉันด้วยนะ
ค่ะ เจ้านาย ทำไมต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย
คุณช่วยรอสักครู่นะคะ ฉันว่ามันต้องมีอะไรเข้าใจผิดแน่เลย เพราะบริษัทเราไม่เคยมีประวัติจ่ายเงินล่าช้านะคะ
ได้ครับ
แล้วปกติคุณได้ร่วมงานกับคุณอันมากน้อยแค่ไหนคะ
ผมก็เคยร่วมงานกับเขาที่แม่ริมโครงการเดียวครับ จากนั้น เขาก็บอกว่าไม่มีงานอีกเลย
อ๋อ ค่ะ มึงนี่มันชั่วจริงๆเลยนะไออัน
เจ้านายคะ นี่คือรายจ่ายทั้งหมดของเดือนที่แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ นี่คือรายจ่ายทั้งหมดของโครงการที่แม่ริม ที่ทางบริษัทเราได้โอนจ่ายให้กับคุณอันตั้งแต่วันที่สิ้นสุดโครงการแล้วค่ะ
แต่ ทำไมคุณอันบอกว่ายังไม่ได้รับเงินจากบริษัทคุณครับ
งั้นคุณช่วยรออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะฉันได้นัดกับคุณอันไว้แล้วค่ะ
ได้ครับ โทษนะครับ ผมขอไปรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ
ได้ค่ะ วันนี้มึงโดนหลายดอกแน่ ไออัน
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณอัน คุณอันขับเข้ามาซอยเลยนะคะ ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะ เจ้านายคะ ตอนเนี้ยคุณอันมาถึงแล้วนะคะ
ดี วันนี้จะได้เคลียร์ให้มันหมดเลยทีเดียว แล้วโครงการนี้ยังมีอะไรขาดเหลืออีกไหม
อืมไม่เหลือแล้วค่ะ ตอนเนี้ยกำลังรอรถปูนเพื่อมาเทถนนหน้าโครงการนะคะ
ดีค่ะ ยังไงคุณก็ช่วยจัดการให้เรียบร้อยนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแคท
อ้าวสวัสดีค่ะคุณอัน นี่คือคุณไม้นะคะ เป็นเจ้าของบริษัทค่ะ
สวัสดีค่ะคุณไมค์
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณอันมาทำอะไรแถวเชียงใหม่ล่ะคะ แล้วโครงการที่เชียงรายเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ พอดีว่าฉันมาทำธุระแถวเชียงใหม่ค่ะ ก็เลยให้หุ้นส่วนอีกคนดูแล ทุกอย่างราบรื่นดีค่ะ
เหรอคะ งั้น คุณช่วยดูรายจ่ายของโครงการเชียงรายหน่อยได้ไหมคะ พอดีฉันดูแล้วมันแปลกๆอะค่ะ
ก็ไม่แปลกนี่คะ รายการจัดซื้อก็ถูกต้องดีนี่
ใช่ค่ะ รายการจัดซื้อมันถูกต้อง แต่คุณไม่ได้ดูราคาเหรอคะว่ามันผิดปกติ
แล้วมันผิดปกติตรงไหนเหรอคะ ก็ปกติดีนี่
ราคาจัดซื้อสินค้าและอุปกรณ์ของคุณ มันเป็นราคาขายปลีก มันไม่ใช่ราคาขายส่ง
แต่ฉันได้ราคานี้มาจริงๆ ทุกการสั่งซื้อ บิลทุกบิล ก็ส่งให้กับบริษัทของคุณทั้งหมด นี่คุณไมค์จะหมายความว่า ฉันโกงเงินบริษัทอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ มึงโกงกู
คุณสยาม คุณมาได้ไง
มาได้ไงงั้นเหรอ ก็ผมโทรหาคุณเป็นร้อยสาย คุณก็ตัดสายผมทิ้ง เงินที่คุณค้างผม เมื่อไหร่ผมจะได้
นี่พวกแก
อ่ะ คุณไม่ต้องพูด ฉันไม่มีเวลามานั่งฟังคุณร้องรำทำเพลงหรอกนะ คุณแคท คุณช่วยไปแจ้งความดำเนินคดีให้เรียบร้อย ฉันไม่อยากจะพูดอะไรมาก อ้อ ส่วนคุณอัน ถ้าคุณอยากจะพูดหรืออธิบายอะไร ก็ไปอธิบายในศาลแล้วกันนะคะ เพราะฉันเสียเวลากับคุณมามากพอแล้ว เพราะคนอย่างคุณไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา อ่ะ ส่วนเรื่องของคุณสองคนก็ไปเคลียร์กันเองแล้วกันนะคะ เพราะมันไม่เกี่ยวอะไรกับบริษัทฉัน ไปคุณแคท
คุณคะ ขอแฟ้มคืนด้วยค่ะ